สวัสดีครับนี่ก็จะมาแนะนำนะครับซุ้มอิสราวันน้ำลีโคราชนะครับ สาขากำแพงเพชรนะครับ ดูแลโดยป๊อปกำแพงเพชร นะครับผม ก็เป็นซุ้มเพาะเล็กๆครับ เป็นที่เพาะเล็กๆก็มีไก่พอประมาณฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกไก่ กำลังโตฮะไก่รุ่น ประมาณสัก60-70 ตัวน่าจะได้ฮะ อันนู้นก็จะเป็น โรงเรือนปล่อยนะฮะก็จะล้อมด้วย ดางนะครับ ล้อมด้วยดาง บรรจุไก่ได้หลายร้อยตัวครับ อันนี้ก็จะเป็น โรงเพาะนะครับ โรงเพาะ นะฮะเป็นโรงเพาะไก่มีด้วยกัน5ล็อกนะครับ ก็จะใส่พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่คัดไว้นะฮะ ไก่พวกนี้จะเป็นเหล่ามังกรหยกทั้งหมดนะครับ ต้นสายอยู่ที่โคราชนะฮะ พี่สังวาน วานน้ำลีโคราชนะฮะเป็นผู้มอบสายพันธุ์มาให้พัฒนาที่กำแพงเพชร นะครับ เป็นไก่ส่วนหนึ่งฮะที่กำลังเลี้ยง รอเช็คผลงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกลูกไก่ที่เพิ่งออกนะฮะ ก็กำลังมีออกเรื่อยๆครับ ออกเรื่อยๆนะครับ อันนู้นก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งฮะเป็น ไก่1 เดือนนะครับ1 เดือน ไอตัวนี้เอาไว้เฝ้าไก่ครับ นะฮะเอาไว้เฝ้าไก่ เป็น1 เดือนก็มีอยู่บ่อยประมาณ60 ตัวน่าจะได้ฮะ60 ตัว ก็ยังน้อยอยู่ครับต้องเพาะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะเป็น เลี้ยงนะฮะ แม่พันธุ์ที่ต่างสายจากเหล่ามังกรอยู่ออกไปเช่นแม่ม้าสีหมอก หรือแม่สายสุรพรชัยนะฮะจะมีแม่มินดง นะฮะมีอีกหลายแม่ครับที่ยังกำลังฟักและกำลัง เอามาเลี้ยงอนุบาลให้แข็งแรงนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโรงเรือนที่เอาไว้เก็บไก่หนุ่มนะฮะ แต่ช่วงนี้ไม่มีไก่หนุ่มเนื่องจาก จำหน่ายไปพอสมควรแล้วก็เก็บไปเล่นไม่กี่ตัวนะครับ ยังทำไม่เสร็จดีฮะ ตรงนี้ก็ยังทำไม่เสร็จตรงนี้เพิ่งรื้อออกไปฮะ จะทำเป็นสังเวียนปั้มซ้อมไก่ เนื่องจากอันเก่ามันผุพังนะฮะก็ต้องรื้อออกไป ทำใหม่นะครับ ก็ นะฮะ มีพอประมาณครับก็ไม่ถึงกับเยอะ แต่ก็พอมีเล่น รุ่นนี้ถ้าโตทันกันก็คงมีเล่นตลอดนะฮะ อาจจะมีแบ่งจำหน่ายให้เพื่อนๆนะครับ เป็นเหล่ามังกรหยกนะครับ เป็น พม่านอกกรอบ ผ่านง่อนนะครับแล้วก็ผมเอามาผ่านสายบราซิลอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเสริมโครงสร้างเสริมกระดูกนะครับเสริมเบอร์แข้ง นะครับ ก็ต้องรอเช็คผลงานกันอีกต่อไปฮะ ครับผม โอเคครับ